สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณจากวันนี้ที่คุณชมคลิปนี้นะคะ ถึงเดือนเมษายน ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เวลาที่หมอแจนทำคลิปพลังงาน สิบสอง ราศี ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มีพลังงานที่มียอดวิวสูงที่สุด หมอแจนก็เลยทำคลิปออกมาก่อนใครนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ส่วนสมาชิกช่องนะคะ สิทธิพิเศษนะ เดือนละ หกสิบห้า บาท มีลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ก็ปักหมุดไว้ไม่ว่าจะเป็นเรียนไพ่ทาโร่นะคะ สมัครสมาชิกช่องเลื่อนไปที่อ่านไพ่ตรงจริตเดือนละเก้าร้อยนะคะ คุณจะได้วิธีการวินะคะเคล็ดลับในการอ่านไพ่ทำนายพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ที่แปลทุกใบเลยที่เป็นแบบความรักความสัมพันธ์นะคะ สามารถเรียนได้ในในในสมัครสมาชิกช่องนะคะ เอาละค่ะนะ เอ่อใกล้ที่นะจะถึงเดือนเมษายนเนี่ยเราก็จะมาเช็คพลังงานว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิบสอง ราศีที่ทำไปแล้วก็คือสถานการณ์รักนะคะที่คุณกำลังเจออยู่ แล้วก็ที่กำลังครึ่งหลังของมีนาเราทำออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้หมอแจนกำลังอัปเดตนะพลังงานคือเดือนจากวันนี้ที่คุณชมคลิปนี้ไปถึง เดือนเมษายนนะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณนะวันนี้เราจะเปิดไพ่แบบเซลติคอร์สใหญ่นะคะ ให้คุณเพื่อดูพลังงานนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยนะคะ อุปสรรคที่แฝงเร้นเลยนะคะ อาจจะเป็นตัว ตัวคุณหรือคนของคุณก็ได้นะคะ ยังกอดเก็บความรู้สึกของความเจ็บปวดเสียใจที่อยู่ในอดีตนะคะ เรามีกำแพง เราไม่ค่อยอยากเปิดใจ นะ คนคนนั้นก็อาจจะเป็นอิทธิพลเดียวกันอันนี้กับตัวคุณก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เช่น ไม่อยากเปิดใจ โปรเทคปกป้องตัวเอง แล้วก็ มีความสุขนะคะ อยู่ได้ด้วยตนเอง แล้วก็คิดว่าถ้าความรักนะคะ ตัวคุณเองอะนะ ว่าเออมันความรักเนี่ยนะคะ มันถ้ามันมีตัวเลือกทางเลือก หรือว่าถ้าเราโสดแล้วเรามีความสุขนะคะ มันเป็นการปกป้องตัวเอง เพื่อไม่ให้เราเนี่ยนะเจ็บปวดเสียใจ นะ เหมือนที่ผ่านมา อาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็บางครั้งเราเจอสถานการณ์คนที่มาชอบเราหรือเราไปชอบใครบางคนนะคะ คนคนนั้นก็จะมีลักษณะที่โดดเด่นมากๆ ใครๆก็อยากจะเอาผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นคนของเราที่รู้สึกดีต่อกัน ก็มีคู่แข่งนะคะ เป็นสิ่งนั้นอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกตอนนี้นะคะ ว่าเออตัวคุณเนี่ย นะคะ มีลักษณะแบบสองจิตสองใจว่าอืมเราอุตส่าห์แบบเปิดใจนะคะ ที่จะคุยกับใครสักคนหนึ่งทางโซเชียลออนไลน์น่าจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักแล้วแหละนะคะในอดีตที่มีปฏิสัมพันธ์เพิ่งเริ่มกลับมาคุยหรือเพิ่งเริ่มคุยคุยอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะคะเริ่มมาเรียนรู้หรือทำความรู้จักนะคะแต่ทีนี้มันก็ยังมีความหวาดระแวงนะคะ มันอาจจะเป็นลักษณะแบบกลับมาคุยนิดหน่อยนะคะหรือคนคนนั้นจะต้อง จะต้องเรียนจะต้องโฟกัสเรื่องเรียนหรือเรื่องงานนะคะคนคนนั้นเป็นคนที่แบบบางครั้งเขาก็เหงาเขาอยากคุยกับเรา แต่บางทีเขาก็มีพื้นที่ safe zone ส่วนตัวนะคะคือโลกส่วนตัวสูง หรืออาจจะยังไม่ได้ลดกำแพงที่จะเปิดนะคะขยับความสัมพันธ์ในเร็ววันคือมันเป็นสถานการณ์แค่ลองคุยทดลองคุยแล้วก็ให้เวลานะคะ คนคนนั้นคิดว่าให้เวลามันเป็นตัวกำหนดไม่อยากจะบีบบังคับว่าเออเราสองคนเนี่ยต้องรักกันแบบแฟนหรือเราสองคนเนี่ยต้องเอ่อรีบร้อนในความสัมพันธ์หรืออะไรสิ่งนั้นนะคะ ทีนี้นะ ในความรู้สึกหรือพลังงานของเขาเนี่ยนะคะคนคนนี้นะคะเขาอะตอนนี้โฟกัส นะคะโฟกัสเรื่องเงินโฟกัสเรื่องความมั่นคงอาจจะยังไม่ได้ขยับทำงานอะไรในความสัมพันธ์มากนักนะคะ ทำให้ตัวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยนะคะมีความลังเลใจนะมีความลังเลใจว่าอืมตกลงเนี่ยพอเราเริ่มเปิดใจนะคะ เปิดใจแบบเรียนรู้หรือพูดคุยนะคะนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะอีหลอบเดิมอีกหรือเปล่าเนี่ยนะแบบคุยแป๊บเดียวนะคะคุย สองสาม วันรู้สึกดีเราก็นึกว่าโอเคเดี๋ยวจะใช้เวลาดูซิว่าคนเนี้ย จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไหมคุณก็จะเหมือนคุณกำลังพยายามแบบเออฉันจะเปิดใจแหละนะคะฉันจะเปิดใจให้กับคนนี้คือคุยลองดูนะคะลองศึกษาเรียนรู้นะคะแต่ทีนี้ตัวคุณอะนะรู้สึกว่ามันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนมีอารมณ์แบบ อยู่ดีๆคนนี้นะคะก็หายเงียบเข้าไปในพื้นที่ safe zone ส่วนตัวของตัวเองนะคะ ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราโมโหอะนะเหมือนเราอารมณ์เสียเราโมโหว่าอ้าวถ้าตกลงจะต้องให้เรารู้สึกว่าเราพยายามนะเราเราอุตส่าห์เปิดใจแล้วนะคะทดลองที่จะพูดคุยนะคะเหมือนว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทักทายเรามาก่อนเราอ่ะก็มีความสุขในความโสดของเราได้นะคะเราอุตส่าห์ปกป้องตัวเองและไม่อยากคุยกับใครแบบเล่นๆเราเบื่อนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาไม่ทักมาหรือหาย ไปโฟกัส เรื่องงานหรือเรื่องหรือหรือเรื่องเรียนของเขาหรือนะคะถ้าอยากอยู่คนเดียวหรือไม่รู้สึกเหงาหรือนิ่งนะคะไม่แสดงออกความรู้สึกนะไม่ได้พูดในทำนองลักษณะเหมือนว่าเออจีบเราไม่ได้สนใจว่าเออรักเราชัดเจนหรือเปล่าอะไรสิ่งเนี้ยไม่ได้พยายามพูดหรือบอกนะคะ คุณก็รู้สึกว่านะคะ ตัวคุณอะนะคะไม่จำเป็นจะต้อง คุณพยายามควบคุมนะคะ อารมณ์ของความรู้สึกความไม่พอใจ ของคนที่คุยนิดหน่อยแล้วก็หายไป และบางครั้งก็อาจจะติดต่อทักกลับมาคุยเช่น หายไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกวัน แล้วก็ทักกลับมาคุยนิดหน่อย อะไรสิ่งนี้นะคะ เหมือนคล้ายๆแค่ ลักษณะว่านะ ทักทายนิดหน่อย หรือเขาจะต้องยังไม่โฟกัสที่จะขยับความสัมพันธ์ในในระยะเวลาอันเร็วอะไรสิ่งนี้นะคะ บางทีนะคุณนะนะคะ ไปเจอกับใครบางคนที่เราอะนะคะ ทดลองคุยกับเขา แล้วเขามีความแบบเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง เช่นนะคะ เขาอยากให้เราแสดงออกความรู้สึกว่ารักว่าพยายาม ว่าต้องการเขามากๆนะคะนะและเขาจะดูหรือพิจารณาดูเองว่าตัวเขาอ่ะจะทำอะไรในความสัมพันธ์ไหม จะให้ความรักไหม จะให้คุณเป็นแฟนไหม เขาจะตัดสินใจเอง บางคนนะคะ คนที่กลับมาพูดคุยเนี่ยนะคะ มีลักษณะเหมือนว่าพลังงานของคุณจะรับรู้ได้ว่ามีพลังงานที่กดหรือข่มคุณนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณจะมีความเก่ง นะมีประสบการณ์แล้วก็มีความสุขอยู่ในความโสดด้วยตัวเอง เลี้ยงดูตัวเองได้อะไรสิ่งนี้นะคะ ไม่ได้ นะ ไม่ได้สนใจที่แบบ อยากจะแบบหาใครสักคนที่มาดูแลหรือเลี้ยงดูหรือปกป้องนะคะ คุณไม่ได้เป็นพลังงานแบบนั้น ทีนี้ถ้าใครเข้ามาพูดคุยหรือทักทาย หรืออยากจะคุยกับคุณนะคะ คุณก็โอเค เดี๋ยวลองดูลองพูดคุยดูนะคะ แต่ทีนี้คนนี้มีลักษณะว่าคุณกำลังคิดหรือนะทบทวนว่า มีพลังงานที่ใช้ความกดหรือข่มเรานะคะ กดหรือข่มนะคะ ในพลังงานเป็นผู้หญิงของเรานะคะ ไม่ว่าการพูดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แบบ ให้เราอะนะคะ เหมือนพยายามวิ่งไล่ล่าหรือวิ่งตามเขานะคะ เพื่อตอบสนอง need ego หรือความต้องการของคนคนนั้น บางคนก็มีลักษณะนะคะ เช่น ผู้ชายคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ภาษาหรือศาสนาหรือขนบธรรมเนียมหรือวัฒนธรรมเนี่ยนะ ไม่เหมือนกัน ตัวเขาอาจจะคิดว่าตัวเขาเนี่ยสามารถคุยกับใครก็ได้ หรือมีตัวเลือกทางเลือกนะ และเขาจะพิจารณาเองว่าจะเลือกใครนะ มันเป็นในลักษณะแค่พูดคุยผิวเผินนะคะ ทำความรู้จักหรือเรียนรู้นะคะ ทีนี้หมอคิดว่าคนคนนี้ก็เป็น energy พลังงานที่นะคะ เวลาที่ผ่านไปบางคนนะคะ ก็อาจจะแบบว่า เหมือนเป็นคนไทยเหมือนกันนี่แหละ แล้วรู้จักแล้วในอดีตและเขา ขอโอกาสทักทายหรือคุยเรา แต่ทีนี้เขาก็หายเลยเงียบหายบางคนนะคะ อาจจะพูดบอกในลักษณะเหมือนว่า เออ เดี๋ยวเรา นัดเจอกันไหมหาเวลาไปเจอกันนะคะกลับมาทำความรู้จักเราไม่ได้เจอกันนานแล้วสมัยเรียนสมัยอะไรก็แล้วแต่เขาก็อาจจะพูดแบบนี้นะคะแต่ทีนี้อยู่ดีๆยังไม่ถึงเวลาที่จะมาเจอกันนะคะคนคนนี้ก็ทำท่าเหมือนว่าเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวเหมือนลักกระปิดลักกระเปิดนะคะในอารมณ์พลังงานของเขานะคะว่าเอ๊ะ เราอุตส่าห์เปิดใจแล้วนะคะไม่มีกำแพงแล้วกับเขาให้โอกาสพูดคุยแล้ว ก็ทำท่าเหมือนแบบมาหยอกเราเล่นๆหรือพูดในลักษณะว่ายังไม่แน่ใจในการกระทำของเขาที่ยังไม่สม่ำเสมอนะคะว่า จะมานัดเจอกันจริงไหมนะคะบางครั้งก็หายก็เงียบไปแล้วก็นิ่งเฉยนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเราแบบรู้สึกเหมือน ความสัมพันธ์นี้มันทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าตัวเราอะไม่ได้เป็นคนที่ควบคุมนะควบคุมความสัมพันธ์หรือหรือควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะคุณพยายาม จะเรียกนะจะเรียกอารมณ์ความรู้สึกหรือการควบคุม control นะคะเพื่อให้เราเนี่ยเป็นคนควบคุมเกมในความสัมพันธ์นะคะเนี่ยในเกมพลังงานความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนว่าเราอะนะไปเจอคนที่อยากจะคุยเดี๋ยวเขาคุยเองนะคะหรือเขาเหงาเขาแค่อยากคุยนะคะหรือบางคนก็อาจจะให้คำพูดสิ่งนู้นสิ่งนี้เพื่อให้เรารอคอยหรืออยากจะคุยกับเขาอีกหรือให้ความ ความหวังนิดหน่อยว่าจะเดินทางมาแต่ก็เงียบหายไปยังไม่ได้เดินทางมายังนิ่งนะคะ ยังไม่ได้แสดงออกความรักหรือยังไม่ได้ ทำให้เรามั่นใจว่าเขาจะพยายามเพื่อเรานะคะ อาจจะไปโฟกัสเรื่องเงินก่อนนะคะตัวคุณก็เลยรู้สึกเหมือนว่าไม่พอใจนะคุณไม่พอใจสิ่งนี้ว่าอ้าวเหมือนว่ามาหยอกเราเล่นๆแล้วก็หายไปเงียบไปนะคะนิ่งไม่พูดไม่คุยนะคะทำให้คุณอารมณ์เสียหรือโมโหมันทำให้คุณรู้สึกว่า นะคะตัวเลือกทางเลือกหรือสองจิตสองใจว่าทำไมฉันจะต้องพยายามเพื่อวิ่งตามหาผู้ชายอย่างเธอที่จะมาเป็นแฟนฉันคนอย่างฉันไม่จำเป็นจะต้องวิ่งตามใครหรอกนะคะอะไรสิ่งนี้นะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กำลังรู้สึกสิ่งนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าเมื่อเขาเหงาต้องการที่จะคุยกับคุณแล้วเขาอยากได้ความสุขนะคะความสุขก็คือมีเพื่อนคุยไม่เหงานะคะหรือว่าอยากพูดในทำนองหมดว่าลักษณะว่าเออตอนนี้เขาอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจนะคุยกับเขาทำให้เขารู้สึกดีมีความสุขในลักษณะเพื่อนหรือมิตรภาพหรือความสุขที่จะมาเจอกันที่จะมาจอยนะคะ hang out ปาร์ตี้ดื่มดื่มกาแฟดื่มเบียร์อะไรอย่างเงี้ยสังสรรค์หรือเจอหน้าเพื่อให้เขารู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคนนะคะมาเติมเต็มมาเติมเต็มจิตใจจิตวิญญาณเขาที่เขาเหงาที่เขาหงอยเหงาอะนะคะ ทำให้เขารู้สึกเหมือนว่ามีใครที่สนใจเขานะคะมีใครที่เฝ้ารอเขาหรือ อยากจะได้เขาหรืออะไรสิ่งนี้นะคะคล้ายๆแบบนั้นมานำมานำเสนอนะมานำเสนอความสุขให้เขานะคะมีเวลาให้เขาอะไรสิ่งนี้ นะมีเวลาตอบแชทเขาเวลาที่เขาทักไปคุณก็คุยก็ตอบแชทอะไรสิ่งนี้นะมีเวลาที่จะแสดงออกความรู้สึกมีเวลาที่คอยช่วยเหลือนะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลสิ่งนู้นสิ่งนี้และหมอมองเห็นถึงพลังงานของความขาดแคลนนะคะในความสุขความเหงาของคนคนนั้นและนะคะความไม่ภาคภูมิใจในตัวเองและก็ที่สำคัญ วันนี้ตอนนี้นะคะหมอมองเห็นถึงนะคนที่น่าจะขาดแคลนเรื่องนะทรัพยากรนะเงินเงินนะคะหมอเห็นถึงเงินนะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะตอนนี้พึงระวังว่าคนที่เข้ามานะคะอาจจะขอความช่วยเหลือคุณอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือบางคนนะคะถ้าสมมติว่านัดเจอนะคะหรือกินกาแฟกินนู่นกินนี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะก็โปรดระวังในสิ่งนี้นะการออกเดทหรือการนัดหรือเจอใครอะไรสิ่งนี้นะคะโปรดพึงระวังเพราะว่าในมุมมองนะคะที่คนคนนั้นนะคะมองคุณก็คือ คนนี้นะคะอาจจะเงียบหรือหายจากคุณไปไม่รู้กี่วันแล้วนะคะก็ติดต่อสื่อสารกลับมานะคะและเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณนะนะคะก็รอเขาอยู่ตรงนี้เวลาที่เขาคุยกับคุณแลดูคุณก็สนใจหรือว่า ดีใจอะนะคะสนใจดีใจที่เขาอะยังกลับมาทักทายยังคุยหรือคุณยังรอยังรออยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เขาก็เลยรู้สึกว่าถึงแม้เขาจะทำตัวเย็นชาหรือทำท่าเหมือนจะตัดคุณไปหรือว่าไปอยู่ในโหมด safe zone ของเขายังไรคุณก็ยังอยู่ตรงนี้อะไรสิ่งนี้นะคะจะทักมาตอนไหนช่วงไหนเวลาไหนก็ได้หรือเขา มีปัญหานะคะคุณก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะให้ความสุขสนุกสนานให้คำแนะนำนะคะให้ทางออกให้ตัวเลือกให้ทางเลือกในชีวิตคือเหมือนคนที่คอยเคลียร์ปัญหาให้บุคคลคนนี้นะคะ พิจารณานะคะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะเอาละค่ะคุณอาจไปข้องเกี่ยวกับชาวราศีกันมิถุนหรือเมษนะคะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะวันที่เป็นแบบตะวันตก ส่วนถ้าใครนะคะยึดถือเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณคิดว่าตรงก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้การอ่านพลังงานของไพ่นะคะเรายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เวลาที่เราฟังไพ่ช่องหมอแจนทุกคลิปนะคะ ให้คุณพิจารณาว่านะ คนของคุณเนี่ยมีปฏิกิริยาแบบไหนกับคุณนะคะมองแล้วก็มองในมุมของไพ่แล้วก็เปรียบเทียบนะคะมองจากความเป็นจริงนะคะมองจากความเป็นจริงนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซินะคะว่าเดี๋ยวหมอขอไพ่ ความรู้สึกของคนคนนี้นะคะที่มีต่อราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ คนคนนี้นะเขาบอกว่าตัวคุณนะคะมีความมั่นใจในตัวเองนะคะเป็นคนโสดนะคะ มุมมองเขาอะนะคะมองในลักษณะเหมือนว่าคุณอะโสดมีล็อกเอ่อเป็นเป็นคนที่ดูดีแหละนะคะ นะคะสามารถดูแลตัวเองได้แต่ก็คือสมบูรณ์แบบทุกอย่างแต่ก็คืออาจจะไม่มีแฟนหรืออาจจะเคยผิดหวังเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์มาแล้วก็คล้องตัวโสดมานานมากหรืออาจจะแบบกลับมาโสดอะไรสิ่งนี้ในมุมมองที่เขารู้สึกนะคะว่าเออคุณสามารถดูแลตัวเองได้เขาไม่จำเป็นต้องดูแลคุณอะไรสิ่งนี้นะก็มีการพูดคุยกันในลักษณะแบบทางโซเชียลออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าถามว่าเขามองว่าคุณโดดเด่นไหมดูดีไหมนะคะคุณโดดเด่นนะคะแล้วก็ดูดีแต่เขาก็รู้สึกว่า นะตัวเขาอ่ะน่าจะไม่สามารถนะคะ คุยแบบเล่นๆนะคะหรือว่าถ้า ตัวเขาอะนะคะไม่จริงจังนะหมอมองเห็นถึงเขาคิดว่าตัวคุณอะนะคะ ถ้ามีความสัมพันธ์ที่มันเหมือนว่าเขาพยายามจะใช้คำพูดกดหรือข่มนะคะคุณนะนะ หรือเอาชนะนะคะพูดคุยเอาชนะมีเรื่องเถียงหรือว่า เออให้เธอให้เธอส่งข้อความมาก่อนฉันไม่ส่งอะไรสิ่งนี้เหมือนเป็นการเล่นเกมในความสัมพันธ์เหมือนว่าตัวเขาเนี่ยนะคะพิเศษนะคะเออเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดพิเศษผู้หญิงอย่างราศีสิงห์เนี่ยเอออยากได้เขาหรือผู้หญิงคนอื่นก็อยากได้เขาอะไรสิ่งนี้นะถ้าเขาคิดแบบนี้เขาคิดผิดนะเพราะว่าเขามองว่าคุณอะอยู่ได้ด้วยตนเองอย่างดีนะเปย์ตัวเองได้แล้วก็ถ้า คนคนนี้ไม่ต้องการ มีความรักนะคะเช่นคบแบบอัพสถานะความสัมพันธ์แบบแต่งงานในอนาคตหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่มีไม่มีการเปิดเผยความสัมพันธ์หรือยกย่องนะคะยกย่องคุณเป็นแฟนออกหน้าออกตาหรืออะไรสิ่งนี้นะแบบเปิดเผยความสัมพันธ์เขาก็คิดว่านะคะในท้ายที่สุดนะคุณนะก็ไม่ยอมนะจะไม่ได้ยอมหรอกนะคะในความสัมพันธ์เนี่ยนะคุณน่าจะเป็นฝ่ายเลือกจากไปมากกว่าเพราะตอนนี้หมอเห็นถึงพลังงานของความลังเลใจนะคะความลังเลใจแล้วก็จะดูซิว่า ถ้าคนคนนี้ไม่เดินทางมาหาคุณเหมือนที่บอกหรือที่พูดที่นัดว่าจะมาหานะคะแค่คุยกันก็ยังไม่สม่ำเสมอเลยแค่คุยนิดๆหน่อยๆนะคะและเขาก็เงียบไปนะเหมือนว่าถ้าไม่เหงาก็จะไม่ทักคุณมานะคะถ้าเหงาก็จะจะคุยอะไรสิ่งนี้นะคะหมอเห็นสิ่งนั้นนะเหมือนเป็นการที่เราทำให้อารมณ์เสียแล้วก็แบกแบกความรู้สึกที่ว่าเอ๊ะเหมือนเรามีคำถามอยู่ตลอดเวลาเอ๊ะอะไรทำไมยังไงทำไมเขาไม่พยายามทำไมเขาไม่สิ่งนั้นสิ่งนี้ ในอดีตอ่ะเหมือนตอนมาคุยแรกๆเหมือนเขา ทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเออมันดีมากเลยอะพลังงานนะคะเหมือนมีความสุขหรือแม้กระทั่งก่อนที่เขาจะมาทดลองคุยกับคุณนะคะคุณเป็นคนที่รู้สึกโชคดีมีความสุขนะคะควบคุมพลังงานของตัวเองเนี่ยนะคะได้ดีมากๆเลยพอมาเจอคนนี้มันทำให้พลังงานของคุณโดนควบคุมหรือกดดันเหมือนมีแรงกดดันนะคะที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจหน่วงหรือรู้สึกเหมือนว่า ไม่มีคำตอบกับความสัมพันธ์นี้ที่ว่าจะเริ่มนะคะจะเริ่มหรือจะจบดีนะคะเหมือนว่ายังไม่ทันได้เป็นแฟนคุยกันยังไม่ถึงไหนคุณก็คิดตัดสินใจว่ามันรู้สึกเหนื่อยหรือเปล่าฉันจบดีกว่าถ้าคนคนนั้นนะคะ มีพลังงานเหมือนทำตัวเหมือนแบบ ใครๆก็อยากเอาเขาอะนะคะลักษณะนี้นะคะหมอไม่รู้ว่าการกระทำของเรานะในการแชท นะเราทักก่อนหรือแชทช่องขวาหนักหรือว่าเขาหายไปแล้วพอเขาทักกลับมาเราก็ตอบทันทีทันใดหรืออะไรสิ่งนี้อันนั้นหมอไม่รู้นะคะทีนี้มันก็เลยทำให้คนคนนี้ คิดว่าตัวเองมีอำนาจเหนือกว่าในความสัมพันธ์เวลาถ้าบุคคลไหนที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจเหนือกว่าในในความสัมพันธ์นะเขาก็จะใช้พลังงานของความกดดันและก็จะไม่พยายามเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งพยายามหรือไล่ตามเขาเพื่อเอาความรักนะคะอะไรสิ่งนี้หมอเห็นสิ่งนั้นคนคนนี้ยังไม่ขยับนะไม่ทำงานในความสัมพันธ์และก็น่าจะยังไม่ได้ให้ความรักคุณในลักษณะนี้แต่ถ้าคุณคิดว่า คบกับคนนี้หรือคุยกับคนนี้แก้เหงาคุยฆ่าเวลาไปอย่างนั้นแหละตอนนี้เออเราก็ว่างหรือไม่มีใครคุยเราคุยได้นะคะแต่ช่วงนี้ถึงเมษายนนี้หมอเห็นถึงสถานการณ์ยังอาจจะทำให้คุณรู้สึกหัวร้อนด้วยนะคะก็โปรดพึงระวังนะคะแต่ถ้ามันมีพลังงานของไพ่ที่ขึ้นว่าบางคนนะคะถ้าคนนี้เป็นแบบคุยวันสองวันแล้วหายไปเจ็ดแปดวันแล้วก็ทักมาแล้วก็ไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างเหมือนคำพูดหรือสัญญาที่การกระทำของเขานะคะ หมอเห็นถึงการที่คุณจะตัดสินใจบล็อกคนคนนี้นะคะก็คือบล็อกการติดต่อสื่อสารเลยไม่อยากคุยแล้วฉันอยากจะควบคุมอารมณ์อยู่ในความสุขหรือในโหมดควบคุมอารมณ์ นะเพื่อไม่ต้องให้ใจเราเนี่ยพะวงหรือรอคอยว่าเขาจะแชทจะโทรหาอะไรสิ่งนี้หมอเห็นสิ่งนั้นนะคะเป็นการตัดสินใจของตัวของคุณเองและตัวคุณก็นะไม่อยากจะไปที่นะคะคนคนนั้นทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเขา พิเศษหรือวิเศษเลิศเลออะไรสิ่งนี้นะคะแล้วคุณจะต้องไปพยายามนะเพื่อทำให้เขาเห็นว่าคุณ คู่ควร ส่งคุณค่าให้เขาเลือกให้เขาแสดงออกความรักหรือนะอาจจะมีคนอื่นหลายคนเป็นแบบนี้หรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งนั้นหมอไม่รู้นะคะจะไม่ก้าวก่ายนะว่าอันนั้นคนของคุณทีนี้นะในลักษณะว่าคุณก็จะคิดว่าฉันทำไมจะต้องไปนะ พิสูจน์ตัวเองแย่งชิงหรือสู้รบปรบมือนะคะเพื่อนะเอ๊ะคนนู้นคนนี้ก็สนใจเขาคนนู้นคนนี้ก็สนใจนะเราจะต้องเป็นคนที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วจะต้องทำสิ่งนั้นให้เขาอะนึกออกไหมคะ นะเปรียบเหมือนพระราชาที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะแล้วก็เราอ่ะจะต้องพิสูจน์ตัวเองนะเป็นนางสนมใช่ไหมคะอ่ะเขาก็มองนางสนมหลายคนและทำไมเรานะเป็นราชินีเราจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ของเราเพื่อให้ราชามาหาเราแต่ถ้าคนนั้นคิดว่าให้เราเนี่ยนะคะ action หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เขาพิจารณาว่าเราเนี่ยเหมาะสม เราหน้าตาสวยดีดูดี เราทำงานแบบไหน เราให้อะไรเขาเราเขาเราตอบสนองอารมณ์ความต้องการให้เขามีความสุขได้แค่ไหน แล้วเดี๋ยวเขาจะพิจารณาความสัมพันธ์อีกที อะไรสิ่งนี้นะ หมอรู้สึกถึงการหัวเสียของชาวราศีสิงห์มากในตอนนี้หมอเห็นแบบคนแบบอารมณ์โมโหอะนะคะโมโหแบบ ทำไมทำไมคนขี้เหงามาปั่นหัวเราอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึง อารมณ์โมโหอารมณ์โมโหอารมณ์โกรธที่แบบราศีสิงห์คือคุณเป็นดวงอาทิตย์น่ะเราคิดว่าเราเนี่ย เป็นคนดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะกิริยาท่าทางมารยาทหรืออะไรสิ่งนี้นะคุณดูดีโดดเด่นและเวลาเราเจอใครบางคนที่มาลูบคมเราสิ่งเนี้ยเราจะไม่เราจะไม่ยอมอ่ะเราจะไม่ค่อยยอมนะคะคือมันมันไม่ได้เกิดเป็นความรักมันเกิดเป็นความเหมือนอารมณ์โมโหเหมือนคนบางคนที่มามาแหย่หลังแตนอะนะคะแตนก็พร้อมจะต่อยอะไรสิ่งนี้นะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าเออใช่หรือเปล่านะเป็นสิ่งนี้ที่คุณคิดหรือรู้สึกหรือเปล่ากับ พลังงานความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเชื่อมโยงหรือปฏิสัมพันธ์กับใครบางคนก่อนที่จะมาชมคลิปนี้ก็ได้หรือกำลังจะเกิดขึ้นสิ่งนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ